สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีกันนะ อย่าง SAIKO NO SUTOKA หรือว่าการโจมตีของไซโกะจังนะฮะ ดูซิว่าผมจะกรี๊ดไปกี่ช็อต หรือจะเป็นยังไง จะตายก่อนเริ่มไหม ไปดูกันเลย ผมจะเล่นโหมด normal แล้วกัน โหมด hard นี่คือถ้าผมเล่นนี่ผมโดนหักคอตายแต่เริ่มแน่นอนเลย ถ้าเดานะ โอเค ไปหยิบกุญแจแล้วไปเลย มานับแล้วมานับแล้ว 2 3แล้ว ไปเร็วท่านผู้ชม โอเค เราต้องไปเปิดไฟก่อนนะ step แรกของเกม ที่ควรรู้เปิดไฟแม่งให้หมด แล้วผมก็ไปอยู่ในห้องคอม ถ้าเจอกุญแจก็ดี แล้วไม่เจอเราก็ไปหาช่องเฮ้ย กล่องห้องเลยเว้ย ดูด้านนอกด้วยว่ามีเงานางไหม D1ฮะ D1 รู้อะไรไม่รู้หรอกมึงอะ โง่ รู้ว่ากูเนี่ยโง่ ขนาดมากูยังมาผิดชั้นเลยให้ตายเหอะ อุ้ยแม่งเฮ้ยกุญแจกู กูไม่กล้าเอาแล้วกุญแจเนี่ย มึงจะจำไว้ว่ามึงผลักกุญแจกูออก โคตรแหลกเลยท่านผู้ชม ความแหลกจะทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น ผมจำได้มันมีกุญแจอยู่ห้องนั้น ห้องหน้าห้องนั้นน่ะ ผมจะมาฮาดอกับนางคอยดูนะ มาสิ กูมาฮาดอครับผม ไม่ได้แดกกูหรอกกูจำได้กูใจอยู่นั้น รีบหยิบแล้วก็รีบไป ห้องดีห้องดี ใช่ปะวะใช่ห้องนี้แหละ ถีบเข้าไปเลย สัญญาณนางคือถ้าลื่นปุ๊บนางมาแล้วนาน กูยังไม่ทันได้คนอะไรเลยอีเวนนี่แม่ จุกจุกจุก เอาประตูปิดชิบหายแล้ว วิ่งไปห้อง เปิดประตูเข้าไป มีเลขไหมต้องดู อันนี้สำคัญเลยต้องดูเลขด้วยแต่D2เมื่อกี้มันมีเลขนะเอาจริง แต่เราหลบอยู่ในห้องนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ ทีนี้เราก็หากุญแจอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ โอ้ my god เปิดขึ้นมาครับผม ผมต้องรีบไปห้องไอ้ห้องเมื่อกี้ เพราะห้องเมื่อกี้มีรหัส ต่อให้ตายแต่อย่างน้อยมันก็ได้ตัวเลขก็ว้า อีเหี้ย ผมถลายไปกับกำแพงแล้ว ผมต้องได้ตัวเลขมาสักเลขแล้ววะ อีเหี้ยมึงฉลาดเกินไปอะนะ เกินไปอะผู้ชม จริงนะ เกินไปเกินใจหรือเปล่า เปิดแม่งเลย เลข7เลข7ฮะเลข7ได้ละได้ตัวเลขละ แต่ผมขอหาอะไรเพิ่มเติมในห้องนี้ก่อนแล้วกัน แต่ว่านางดักผมแน่เลยเพราะมันลื่น เปิดดิมีกุญแจมีที่อะไรไหม มี แต่ล็อกเกอร์หน้าน่าจะมีอะไรสักอย่างผมว่านางดักผมแน่เลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไฮ ไฮ อุ้ย ประตูวับประตูวับ ปิดแม่งเลยปิด <laughs> ทำไมชีวิตกูที่ต้องมา cast เกมผีด้วยวะ นางอยู่ไหนวะ แม่นางอย่าเซอร์ไพรส์สิค่อยไม่ชอบ ผมว่ามันดักผมแน่เลยอ่ะ ถ้าดักแบบนี้กูก็ไม่ไปดีเหมือนกัน อุ้ยแม่งเอ้ยเหลือ60เอ้า ปิดไฟอีก โจ๊กใหม่ห้องหนึ่งโจ๊กโจ๊กโจ๊กกูเป็นนักจุก มึงอ่ะ เป็นแค่ hunter กระจอกมึงจะมาสู้กับนักจู๊กกูเหรอ จึงเร็วเป็นล้านปีโง่ ฮ่าจุกแม่งอย่างเงี้ยแหละ ถลายไปตามกำแพงฮะเราก็ออกอย่างนี้เลยนะในเลือดเราเหลือ50โอ้ยแม่งเอ้ย ผมจำได้เลข7เป็นเลขตัวแรก แต่เราต้องหากุญแจก่อน ตอนนี้นางหาเราไม่เจออย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนเลือดเราต้องครึ่งหนึ่ง ศพคน โอ้โห มึงดักขนาดนี้มึงเข้ามาเลยดีกว่ามา จริงมึงเข้ามาเลยดีกว่ามา มึงเข้ามาดิ มึงเข้ามาเลยดีกว่าถ้ามึงจะดักกูอย่างเงี้ย แค่นั้นอ่ะ โอ้ย แม่งเอ้ยจะดักทำเชี่ยอะไร เอ้าปิดสวิตช์ไฟอีก ไอ้ อีนี่แม่งช่างปิดว่ะ ปิดมันทุกห้องเลยไหมสวิตช์ไฟน่ะ อย่าลืมจ่ายค่าไฟโรงเรียนด้วยนะกูไม่จ่ายนะไม่หารด้วย มึงเป็นคนทำทั้งหมด อีเวน คลิปนี้มีคำหยาบคายเยอะดังนั้นก็อ่านคำเตือนก่อนเริ่มคลิปด้วยนะเดี๋ยวจะใส่ไว้ เจอแล้วก็เข้ามาเลยสิกูอยากตายทันทีแล้วเนี่ยคลิปก็ยาวศพคนมาอีกเฮ้ยแม่งเอ้ยเข้ามาเลยดีกว่ามา มึงยังไงมึงยังไงมึงว่ามาเลยดีกว่า จะแอบทำเพื่ออะไรมึงมาสิ นั่นนะมันรู้อะว่าผมจะจุก ฉลาดนะเราอะฮะ อยากตายทันทีแล้วอะ ไม่นะท่านผู้ชม ผมก็เลยจะจุกดูสิว่าผมจะตายไหม โอ้โหแม่งรู้เทคนิคการจุกกูด้วย ฉลาดจริงๆเลยนะมึงอะ รอไป7 นาทีแล้วนะ แม่งยังจบเกมไม่ได้เลย นี่กูมาเล่นเกมจู้หรือกูมาหากุญแจหรืออะไรหารหัสเนี้ย เข้ามาเลยดีกว่ากูอยากตายเต็มทีแล้ว อ่ะมึงเอาเต็มที่เลย กูอยากตายว่ะ
大丈夫か？
ไดโจบือกา โอเคผมขอตัดจบไว้แค่นี้ครับกับ SAIKO NO SUTOKA ก็ผมไม่รู้ว่าจะเล่นจบไหมเนี่ยแบบโอ้โหเจอเลขตัวหนึ่งแล้วมันก็ตายอย่างเงี้ยก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะถ้าเป็นเวอร์ชันในคอมเราจะต้องเสียตังค์ซื้อตอนนี้เราต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบาย